เป็นอะไรก่อนหลังยังไงฮะ
เป็นโรคไตก่อนค่ะ
เป็นโรคไตก่อน
จ้ะ
จากสาเหตุอะไรทราบไหมครับ
สาเหตุจากตั้งครรภ์ค่ะ
ฮะ
ตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนก็บวม
มีน้อง
จ้ะ
แล้ว บวม
บวม
แล้วยังไงฮะ
แล้วหมอเขาก็ไปเช็คดูว่าเป็นไตอักเสบเรื้อรัง ก็ต้องรักษาประคองคอยเอาเด็กคลอดก่อนคอยรักษา
อืม ครับ คือตอนนั้นก็คือแสดงว่ามีโรคไตก่อนหน้านั้นแต่ไม่ทราบ
เป็นโรคไตก่อนนั้นไม่ทราบ
แต่พอมามีการตั้งครรภ์
จ้ะ
ก็มีอาการบวม
จ้ะ
แล้วหมอบอกว่าให้คลอดบุตรก่อนแล้วค่อยรักษา
ไปรักษาเพราะยาแรงมาก
แล้วรักษายังไงครับผ่าตัด
รักษาอยู่ไม่ได้ผ่าตัดค่ะทานยาวันละหกสิบเม็ด
ทานยาวันละ
จ้ะมื้อหนึ่งหกสิบเม็ด
มื้อละหกสิบเม็ดนะฮะ
จ้ะ
ยายา
ยาเป็นยังไงฮะ
ยาแผนโบราณหรือว่ายา
ยาของเอ่อของโรงพยาบาลมันเออโรงพยาบาลหลังอะค่ะ
โรงพยาบาลฝรั่ง
จ้ะ
เป็นโรงพยาบาลเลยใช่ไหมฮะเป็นยาฝรั่งเลยฮะไม่ใช่ยาลูกกลอนไม่ใช่
จ้ะโรงพยาบาล ยาฝรั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหมื้อละหกสิบเม็ดแล้วทานวันละกี่มื้อฮะ
สองมื้อ
วันละร้อยยี่สิบเม็ด
จ้ะ ตะ
เป็นยาอะไรนะฮะ ยากี่ชนิดฮะเออ
ชนิดเดียว
อ๋อมันอาจจะ
ชนิดเดียวเหรอฮะ
จ้ะ
ทีนี้ก็ทาน
ทาน มืองี้สั่นเลยแล้วตางี้ผ้าเลยถ้าทานอะแล้วกินเวลาทานข้าวเนี่ยปากจะไม่รู้สึกเลยว่าข้าวเป็นจะเป็นหวานเป็นเค็มเป็นเผ็ดไม่รู้เลย
ไม่รู้รสชาติเลย กี่กี่เท่าไหร่ถึงหายฮะ
อยู่กับหมอประมาณหกเดือน
โอ้โห
โอ้ไตก็ตัด
กินยาวันละร้อยยี่สิบเม็ด เป็นเวลาหกเดือน ช่วงนั้นคงหุ่น slender เลยนะฮะ ข้าวคงไม่ต้องทานเลยใช่ไหม
ต้องไปสามล้อค่ะ
ต้องไปสำล้อหมายถึงไงฮะ
สามล้อรถใหญ่ๆมีสามล้อมีข้างหลังล้อข้างหน้าสองล้อเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เอาไปไม่ได้ใหญ่จัด
บวม
บวม
โอ้อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามได้ไหมฮะว่ายาที่ว่ามันน่าจะเป็นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยาอะไรยังไง
ถ้าให้สันนิษฐานนะคะ
ครับ
จะสันนิษฐานว่าเป็นสเตียรอยด์เพราะว่าไตอักเสบอะค่ะ
อืม
ยาที่จะระงับภาวะอักเสบที่นั่นได้นี่มักจะเป็นสเตียรอยด์แต่ที่ทานหกสิบเม็ดนี่อาจจะเป็นเพราะว่าขนาดมันต่ำนะคะเขาอาจจะใช้ขนาดต่ำเช่นหนึ่งมิลลิกรัม
อืม อ๋อ
กินหก
รวมๆกัน
อาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะมันก็เลยต้องทานเยอะหน่อย
อ่าฮะ พอทานแล้วตัวบวม
ทานแล้วก็ตัวก็ยิ่งบวม นะฮะที่บอกว่าตาพร่านี่ก็สเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้เบาหวานขึ้นตาได้อะนะฮะ
แล้วดีขึ้นไหมฮะ ใจสั่น
ค่ะมันก็เป็นไปได้เพราะว่าทานเยอะมากค่ะ
คือเป็นฤทธิ์ ฤทธิ์จากสเตียรอยด์
ค่ะค่ะ
นับแล้วก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเม็ด
<laughs> ผมก็ว่านั่งเขียนอะไร
ไม่ไม่ใช่ทานแค่หกเดือนนะคะ
หกเดือน
หลังจากนั้นกลับมาบ้านต้องทานอีกวันละสามสิบเม็ด
โอ้ย
สองปี
สองปี
แล้วก็ไปไปมามาหาหมอประมาณ
หายไหมครับ
สองปีก็แสนเม็ดพอดี
หาย
เออ ผมยังนึกอยู่ว่าโรคอะไรเนี่ยมันทำไมกินยาเยอะขนาดนี้เนี่ยอ่ะเอาว่าหายละ
จ้ะ
ถือว่าไตกลับมาเป็นปกติดี
จ้ะ
สุดท้ายแล้วมีอาการตามอย่างอื่นมาอีกไหมฮะเห็นบอกปวดประจำเดือนไมเกรน
ปวดประจำเดือนไมเกรนไมเกรนมาก่อน ประจำเดือนนี้เพิ่งมาปวดมาได้สักสองปีนี่เอง
ครับไมเกรนนี่ปวดจากไม่รู้สาเหตุ
ปวดจากไม่รู้สาเหตุมันปวดปวดเหมือนเหมือนเราเอาอะไรมาดีดที่ขมับเนี่ย
อืมอืม
ปวดกระตุกกระตุกอะ
ตึบตึบ
แล้วน้ำตาไหลก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเครียดหรือเปล่า
อืม
บอกเวลานอนไม่หลับมันจะเป็น
ครับ อ่าฮะ
หมอก็ให้ยามาทาน
อ่ะ
ก็เบาไปเบาแล้วก็ พอหยุดยาก็เป็นอีก
ก็เป็น มาสาเหตุเพราะ
เพราะว่าไปไปซาวมาหมอบอกว่าเป็นซีส
มีชีสอ่าฮะเป็นเป็นอะไรซีส
จ้ะ ซีสเป็นถุงน้ำ
เป็นถุงน้ำเป็นช็อกโกแลตซีส
แต่ จ้ะ
อ่าฮะ
หมอเขาจะผ่าไม่ยอมผ่ากลับบ้านเลย
หนีหมออีกแล้ว
หนีหมอ
เออ
กลัวหารักษาอย่างอื่นดีกว่า
แล้วสุดท้ายก็คือตอนนี้ทานยาก็คือมีแค่ไมเกรน
จ้ะ
มีไมเกรนไตไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไตปกติดีละเหลือปวดประจำเดือน
จ้ะ จ้ะแต่ก็ต้อง
ต้องผ่า
ต้องทานยาอะไรก็ต้องระวังเพราะหมอสั่งมาว่าถ้าจะเป็นไข้หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องหาหมอตลอดและบอกทุกครั้งว่าเป็นโรคไตเสื่อม เพราะยาบางตัวทำลายไต
ก็แสดงว่ายังไม่หายดี
ต้องประคองตัวไป
ปกติอาการปวดประจำเดือนเนี่ยผมเจอสุภาพสตรีหลายท่านก็เหมือนเป็นอาการทั่วๆไป ใครไม่ปวดไหมฮะ
ก็คงไม่มีอะค่ะมันก็จะปวดนิดหน่อยไปจนถึง
คุณ
อืม
ปวดมากๆคุณต้นคงไม่ปวดอะประจำ
คุณต้นคุณต้นไม่เคยปวด
ใช่ผมไม่ปวดเลยฮะ
เดือน
ไม่ปวดมาหลายเดือนแล้วด้วยฮะนะ
ซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นสภาวะปกติเพราะว่า ทุกเดือนเนี่ยผนังมดลูกจะเตรียมสร้างผนังขึ้นมาเพื่อรองรับไข่ที่ผสมแล้ว
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าไข่ไม่ได้ผสมไข่มันฝ่อไปผนังพวกนี้จะต้องลอกออก
อืม
นะฮะมันจะไม่หนาอยู่อย่างนั้น
ครับ
เมื่อมันลอกออกก็ต้องมีเลือดออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ร่างกายก็จะ เอาเลือดออกไปได้ยังไง
บีบตัว อ่าฮะ
ก็ต้องทำให้มดลูกบีบตัวทีนี้มันก็จะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้มดลูกบีบตัวเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งตัวที่จะมากระตุ้นให้หลั่งสารตัวนี้มันจะเป็น interleukin one ซึ่งของเราเนี่ยเราพบว่า
อืม
จี เอ็ม วัน ของเราเนี่ยสามารถลดการสร้าง interleukin one ได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้หายปวดได้
อืมอืมอืมแล้วเป็นไงเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะ
นะฮะ
จริงแต่ปวดมากเลยนะ
ฮะ
ปวดทนไม่ไหวต้องเอาน้ำร้อนใส่ขวดเอามาอังหน้าท้องพอหลังจากนั้น
ก่อนหน้านี้ปวดจนกระทั่งต้องเอาถุงน้ำร้อนมาประคบ
ใช่
แต่พอทานเข้าไปแล้วสักเมื่อไหร่ถึงเห็นผล
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเมนมาก็ธรรมดาเลยตกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นปวด
ตอนแรกคิดไหมว่าเป็นเพราะอะไรอย่างอื่น
ไม่ไม่ไม่คิดแล้วคิดว่าเป็นตัวตัวนี้แหละ เพราะปกติแล้วเขาจะไม่พลาดเลยต้องปวดทุกครั้งไป
เออเออ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ทานต่อเนื่องมาก็ไม่ปวด
ต่อต่อเนื่องมาตลอด
จนทุกวันนี้ก็ไม่มีอาการผิดปกติ
ไม่มีปกติ
มีไปตรวจไหม
ไปตรวจมาเมื่อวานนี่เองไปซาวมา
ตรวจสุขภาพประจำปี
จ้ะ
ซาวอะไรบ้างครับ
ซาวมดลูกตรวจเบาหวานปั๊มอะไรไขมันอะไรนี่แหละ
เพื่อจะไปดูผมว่าน่าจะไปดูไอ้ช็อกโกแลตซีสที่ว่า
จ้ะ
ใช่ไหมฮะแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
หมอบอกไม่เห็นมีมันหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ
อ้าว เอาเรื่องจริงๆนะ
จริงๆจริงๆไปหา
เอาตอนที่ไปตรวจตอนแรกมีเท่าไหร่ฮะ
ตอนแรกประมาณเขาบอกประมาณสามเซนกว่า
สามเซนกว่าก็สักนี่ได้นะฮะเท่านิ้วโป้งสักครึ่งข้อครึ่งนะฮะ
จ้ะ
สามเซนกว่า
จ้ะ
แต่วันนี้ไปเมื่อวานไป
ไป
โรงพยาบาลอะไรฮะ
อัดคลินิก
คลินิก
จ้ะไปตรวจ
เขาทำอะไรฮะเขาตรวจยังไง
ก็ตรวจซาวซาวภายในภายในหมดเลย
อัลตราซาวด์
จ้ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็บอกไม่มีแล้วช็อกโกแลตซีส
เขาหาไม่เจอเปล่า
เขาถ่ายมาให้รูปรูปเราดูเลยอะ
ดูรอบหรือเปล่าฮะบางที
รอบเลยเขาควงมันสว่านเลยอะ
อันนี้ผมถามด้วยความจริงนะ
พูดเรื่องจริง
หายไปเลยเหรอฮะ
มันเป็นช็อกโกแลตซีสนะบอกไม่มีก็ดูแล้วก็ไม่มีเนี่ย
โอ้โหนี่ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ย
โหดีใจมาก
ถูกหวยยังได้ไม่กี่หมื่นนี่นี่ไม่ต้องผ่านี่แบบว่า สามเซนหายไปเลยเหรอฮะ
หายไปเลย
ทานยังไงฮะ
ก็ทานเช้าก่อนก่อนทานข้าวเม็ดหนึ่ง
เช้าก่อนอาหารหนึ่งเม็ด
จ้ะ
แล้วก่อนนอน
ก่อนนอนทานจิงโกะ
ก่อนนอนทานจิงโกะ
จ้ะ
กี่เดือน
กินมาสามกระปุก
กินมาสามขวดก็ประมาณสัก ห้าเดือน
อย่างอื่นด้วยทานอย่างอื่นด้วย
โอ้มีทานอย่างอื่นด้วยมีน้ำมังคุดด้วย
มีมี มีมีแค่สามตัว
มีทาสามตัวมีอะไรบ้างครับ
จ้ะ น้ำมังคุด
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 จิงโกะ
จิงโกะ
จิงโก
แล้วก็ BIM
BIM
แล้วก็คาซิเนีย
BIM
ในกาซิเมียนี่แหละ
เอ
ครับ
อโอ้โห ห้าเดือนคุ้มเลยนะฮะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะ
ไม่ใช่ พระมาเนี่ยเนี่ย
รู้ซะด้วยว่าผมกลัวพระเนี่ย เออคุณหมอถามไหมว่าไปทำอะไรมาทำไมมันหายไป
คุณหมอก็ถาม แต่เขาก็บางเขาบอกว่าอย่าไปทานนะอาหารเสริมตอนนั้นตอนนี้เขาก็บอกหมดอ่ะ เราก็บอกจะทานอ่ะ ตายก็ตัวของเราอ่ะ
อาจารย์พิเชษนี่เราสอนให้คนเถียงหมอนะฮะ
ก็บอกเขาบอกทานตอนนี้จริงๆมันหายไปจริงๆนะมันที่มันเป็นก็เป็นอยู่
ครับ
แล้วเวลามาเช็คมาถ่ายแล้วมันไม่มีก็ทานตัวนี้ไม่ได้ทานตัวอื่นอ่ะ เราก็
มันไม่มีทางที่จะมองไม่เห็นใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ตอนไปตรวจครั้งแรกพบว่าเป็นช็อกโกแลตซิสเนี่ยนะคะ
เป็น จ้ะ
ตะกี้ถึงได้นึกถึงว่าที่บอกว่าปวดมากๆนะนะคะคนที่เป็นช็อกโกแลตซิสที่เวลาเป็นประจำเดือนจะปวดมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าช็อกโกแลตซิสนี่มันเกิดจากผนังมดลูกที่หลุดลอกออกมานั่นแหละ
ครับ อืมอืม ครับ
ซึ่งปกติมันจะต้องถูกขับออกแต่ว่ามันมีบางอันที่เล็ดลอดออกไปไปเกาะอยู่แถวรังไข่มั่งแถวผนังมดลูกแถวข้างนอก
อืมอืม
มดลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพอถึงเวลามีประจำเดือนไอ้นี่เนื่องจากมันเป็นเซลล์ของผนังมดลูกมันก็จะหลั่งประจำเดือนด้วย
ครับ อ๋อ
อันนี้ที่ทำให้ปวดมากๆค่ะ
มันซ้อนกันใช่ไหมฮะแล้วมีโอกาสที่มันอยู่ดีๆมันจะหาย
ค่ะ ค่ะ โอกาสที่อยู่ดีๆจะหายมันก็มีแต่มันไม่รวดเร็วคือถ้ามันเป็นขนาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งบางทีเซลล์ของร่างกายเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ไปจัดการได้โดยปกติทุกคนเวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยนะคะผู้หญิงไม่ใช่ทุกคนนะไม่รวมคุณต้น
อืม
ผู้หญิงทุกคนนะนะคะ
ผมเป็นผู้ชายอาจารย์ อาจารย์
เวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยมันจะมีเซลล์ผนังมดลูกที่ลอกออกที่หลุดออกมาเนี่ยมันหลุดขึ้นไปเนี่ยมีทุกคน
ครับ
แต่คนที่ไม่เป็นซิสเนี่ยเป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาดี
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไปจัดการเขมือบตัวนี้ให้มันหายไปซะเม็ดเลือดขาวก็ทำงานไปแต่คนที่เป็นช็อก
อืมอืม อืม
ระบบภูมิคุ้มกันมันไม่ balance หรือไม่สมดุล
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ปล่อยให้ไอ้ตัวเนี้ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ๋อซึ่งโอกาสที่มันจะพัฒนาไปเป็นเนื้องอก
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ซึ่งโอกาส ค่ะ
นะฮะแต่จากหลักการของ BIM ก็ทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย
คือซิสก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมก็จะถูกจัดการโดยภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นมา
ครับ สุดท้ายก็คือร่างกายเราขจัด
ครับ
ปัดเป่ามันออกไปเอง
ใช่ครับ
เออโชคดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ผมเป็นญาตินี่ผมดีใจแทนเลยนะฮะไม่ต้องผ่าน
ทีนี้เรื่องเรื่องไต
มีดหมอเออ
ไตแล้วเป็นยังไงล่ะ
ไตตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีอาการอะไรเพราะว่า จะทานอะไรต้องลองทดลองก่อนต้องแต่น้อยไปหามากถ้าเกิดอาการหยุดปุ๊บพอเขากินปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มปวดปวดทางช่องท้อง
อือฮึ
ถึงข้างข้างหลังเนี่ยนะ
ครับ
มันจะปวดแล้วแสบตอนนี้เริ่มบวมละ
อืม
ครับ
เริ่มบวมที่หน้าแข้งก่อน
บวมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
บวมครั้งสุดท้ายนี่มันประมาณห้าปีมาแล้ว
ฮะอ๋อโอเคห้าปีมาแล้ว
ห้าปีมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งก็ก็ต้องต้องควบคุมอยู่นิดนึงด้วยนะครับ
จ้ะ จ้ะต้องก็ต้องคอยดูว่าจะกินจะทานอะไรต้องคอยระวัง
ระมัดระวัง ของเค็ม
ของเค็มห้าม
อาหารรสจัดนี่ห้าม
จัดห้าม
นะฮะ
ชุดผงชูรสอะไรห้ามหมด
โอ้ดีครับดีครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์นะฮะนะฮะ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM